สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้ขึ้นเขาไปทำบุญนะคะ ขึ้นเขาไปทำบุญ วัดถ้ำจันเขียวนะคะ ก็จะเดินทางขึ้นเขานะคะ วันนี้นะคะ ก็ฝนก็ตกเล็กน้อย แต่ก็คงจะไม่ลำบากในการเดินทางเท่าไหร่แล้วค่ะ ก็คงไม่ได้ตกเยอะนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะ ผู้นำก็คือผู้กองนะคะนำทางไปวัดหนูโหนนี่ เราจะไปวัดป่าด้วยกันนะคะ กับท่านผู้กองนะคะ นี่นะคะ ไปขึ้นเขาไปวัดนะคะ วัดถ้ำจันเขียวนะคะ ก็เคยไปทุกครั้งละค่ะ ไปทุกรอบช่วงนี้เราก็จะไปวัดบ่อยอยู่นะคะนี่ค่ะเดินทางขึ้นเขากันนะคะ ไปกันสี่คนนะคะ นี่ ผู้กองเป็นผู้นำหน้านะคะนู่นนำทีมนะคะ ไปวัดถ้ำจันเขียวนี้จะอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านมากเลยนะคะ เป็นอ่าประมาณเดินทางประมาณจะถึงห้ากิโลก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ขึ้นเขาห้ากิโลเลยละค่ะ นี่นะคะ จะพาเดินไวเด้อหอบเด้อนี่แม้นแล้วคนเพิ่นฟิตอยู่ตลอดเนาะส่วนเรานะ ไม่ได้ฟิตอยู่ตลอดเราก็เดินช้า
หาตาดมันก็มีนะ
นี่ค่ะ หาเห็ดไปด้วยบ่
เฮ้ยปูโอ้สิได้
เนาะเห็ดปวกออกนะคะ หาเห็ดไปด้วยนะคะ หาเห็ดไปแกงกินที่วัดด้วย
ก็ไปหาเฮ็ดบุ
หลายนี่นะคะ เราขึ้นมาเราก็เจอเห็ดนะนู่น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 นี่เห็นบ่นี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 ่เอาเอาเอามาเอาจังได้นี่ นี่เห็ดปวกนะคะ เห็ดปวกออกนี่ เรา
คนนั้นแหละ
มาวัดเราก็ได้เห็ดนี่
ข้างเงายังออกหลาย
นู่นฮะพอมี นี่ โอ้โหจะเปื่อยแล้วเนาะได้เห็ดไปแกงที่วัดนะคะนู่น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 
นี่นะนี่นะนี่ต้อง
นี่เข้าไปเอานี่นู่น
โอ้โหเท่
เราเก็บเห็ดก่อนนะคะ นี่ เราได้เห็ดนะคะ โอ้ยปวกอะไรกินหมด นี่ เราไปวัดเราก็ได้เห็ด เราก็จะไปแกงกินที่วัดนะคะ แกงให้พระฉันด้วย
เรื่องมาประคองนะคือตอนนั้น
นี่
ตอนนั้นน่ะ
เอาก็บอกให้ได้เก็บเนาะนี่เนาะ
นี่แม่นเอาหมดบ่
ยังไปไปเอาหน่อยเจ้า
หัวจิตเผา
เอา เอาเอาออกดีๆหน่อยนะ
อันนี้
เท่าแล้วยังเอาอยู่บ่นี่นะ
เอาเอา
เพื่อประหัวมันก็เปื่อยเลยเนาะ มันออกมันเรื่อยๆเลยเดี๋ยวนี้
หาไปเรื่อยๆนะ เราจะหาเห็ดไปด้วย
ทางเส้นพูนเฮาไปนี่นั่นน่ะ
แล้ว
บ่อนทั้งหูมันนี่เนาะ
เออบนอันนั้นน่ะ
โอ้ยตาบ่หลังมีไห
เราก็จะหาเห็ดไปด้วยนะ
มันยัง
เห็ดปวกออกช่วงนี้เห็ดปวกเห็ดตาบนะคะ นี่เห็นไหม มันออกไปทางไหนเนาะข้างล่างคุณบอก ผู้กองไวให้ผู้กองไปก่อน เราหาเห็ดกันไป เรื่อยๆ เออ ไปอุ้ยยุงเยอะ ยุงเยอะยุงเยอะ นี่นะคะ เราก็จะหาเห็ดกันไป เราก็ไม่ได้เอากระตะกร้ามาแล้วก็มีถุง เราก็เก็บใส่ถุงนะนี่ นี่ ไปเรื่อยๆไปทั้งไปวัดทั้งได้เห็ดไปแกงที่วัดนะคะ อืม ไป
แล้วเราก็หลายอย่างนี้หลาย
เออบางทีเราก็จะไปเจอป่าใหญ่ๆมัน อันนี้ป่าไม่ใหญ่ ป่าเล็กผู้กองเร็วมากเลย ไปถึงไหนแล้วเด้ท่านผู้กองเอ้ย
มันจะเท่าเบิดน่ะ
ไหนอันนี้บอก โอ้
เนาะมันจะเท่า
ไม่เท่าแล้ว
เท่าแล้ว
เท่าแล้วบอก โอ้โห นี่ เห็ดออกก็เท่าไปแล้วด้วย เราจะหาแต่ดอกจุ่มๆดอกหนุ่มๆมันเนาะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ ขึ้นเขากันนะคะ อือหือ โอ้ย โอ้ยออกนะเพราะว่าเห็ดออกช่วงนี้ หาไปเถอะเด้อไทยตาดี เราจะขึ้นเขา ไปก่อนช่วงนี้คอยเมื่อยนะคะ ปีนเขาก่อน มาช่วงฝนตก ปีนเขาก็ต้องลำบากหน่อยกลัวลื่นนะคะ ไม่เห็นเลยผู้กองไปเร็วมาก ขึ้นมาถึงชั้นที่สองชั้นที่แรกเนาะ เพิ่งได้ชั้นแรกนะคะ นู่นเราเพิ่งขึ้นได้ชั้นแรก เราไปชั้นที่สอง นู่น เห็นหลังแวบๆแล้วผู้กองดู เดินแบบมาราธอนเลย แข็งแรงมาก ฟิตอยู่ตลอดเนาะ ฟิตคือการวิ่งนะคะวิ่งอยู่ตลอดออกกำลังอยู่ตลอดแล้วก็ทำให้เดินเร็ว ส่วนเรานานแล้ว ที่ไม่ได้ขึ้นเขา สึกเหนื่อยนะคะ วัดนี้อยู่ไกลนะคะเดินทางห้าชั่วโมงนะคะ เดินทางกันห้าชั่วโมงไปกลับก็สิบชั่วโมงนู่นเลยค่ะ ไกลค่ะ เดินลิ เดิน เลาะ เลาะภูเขาไปนะคะ ไปตาม แถบภูเขานะคะ ไปตามแถบภูเขา อ่าคิ้วภูเขานะคะ นี่ค่ะ มีหน้าผาด้วย นะคะมีน้ำตกด้วยนะคะ น้ำตกบนภูเขา มันจะน้ำตกจะตกช่วงระยะฝนเยอะ ตอนนี้ แล้งหน่อยก็คงจะ ไม่ตก โอ้ยเมื่อยนะคะ นี่ก็คือหน่อไม้โกะนะคะ หน่อไม้โกะ ป่าหน่อโกะ โอ้โหหน่อไม้โกะก็ยาวแล้วเนาะนู่น โอ้ ใช่เลย โอ้ยหน่อไม้โกะยาวเลยนะคะนู่นนะคะ นู่นนะคะยาวสวยด้วย เอาหน่อไม้ไปเผาไว้ เดี๋ยวเราจะหักหน่อไม้นะคะ หักหน่อไม้ไว้เผื่อเรามาแล้วก็จะเอาหน่อไม้ไป กินตอนเย็น ไม่หักบ่ เราจะจำได้อยู่บ่ โอ้ยกลัวจะจำไม่ได้หน่อไม้สวยเด้ เราก็กลัวจะจำไม่ได้นะคะ อ่ะคลิปนี้เราก็ปีนเขาต่อนะคะ ไปวัดถ้ำจันเขียวต่อนะคะคลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ย่าหนิงด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ